วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า ห้าสิบ kill ซีซั่นสี่โดยตัวที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือไซบอร์กมรณะ GENOS ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลท์ด้วย ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ สิบ บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox หรือถ้าอยากอัพไว้ไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fish พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลยมาผมอันดับแรกเราก็มารับ emote ที่เราดองไว้หนึ่งอันก่อนเลยลูกกันนะผมว่าก็ให้มาดูกันว่าได้อะไรครับผมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะโอ้โหเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงก็เปิดเลยเหรออืมใส่แดดต่อยหนึ่งสองรวบด้วย skill หนึ่งมาอ้าวอ้าวเจ็บดีจังวันนี้เฮ้แดดเอาแล้วเอาแล้วตามด้วยเจ็ดไอ้เข้าที่เบ้านะเจ็บแดดตรงใส่หน้าอ้าวอ้าวโดนนะโดนนะจังวันนี้ uppercut งัดจังวันนี้ bomb skill สองเรียบร้อย finisher ไปโหโคตรเท่เลย โอ้ชอบจังเลยว่าท่า finisher skill สองมา สอง kill มาแล้วผมอ่านี่ไงท่านี้นะผมที่เราได้มาเมื่อกี้ใครมีหรือเปล่าถ้ามีก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับไปกันต่อผมเฮ้ยคุณปอน้ำแข็งว่ะเฮ้ยตกมาเงี้ยเฮ้ยนี่ใครได้ก่อนจังหวะนี้อ้าวมาดิมาดิ เฮ้ยมันจะมาเอาเดี๋ยวกูถึงก่อนนะดิ เรียบร้อยครับผมมาได้บอสน้ำแข็งมาเล่นว่ะนี่ มันจะ โอ พี เกินนะครับผมบอสน้ำแข็งเนี่ยเลือดมันเยอะมาใครอยากลองไอ้บอนี่ไอ้บอนี่นี่กระโดดทีบหน้ามีไง ปั๊บเอาให้เรียบเลยแตกไปครับผมสี่ kill มาแล้วแล้วขออนุญาตเอาออกเลยแล้วกันนะพี่ว่ามันโกงเกินไปป่ะ มาคลิปนี้มันจะเป็นแบบ GENOS นะนี่ไงแต่ต่อยครับผมรวบด้วยสาย skill หนึ่งมาเดี๋ยวนี้ยังไงป้อมหนึ่ง skill สองดักหน้าเจ็บไปครับผมเดี๋ยวนี้อ้าวอ้าวเกือบแตกนะอืมเจ็ดได้ไปโอ้โหติดบล็อกว่ะ อ้าวต่อยมั่วต่อยมั่ว เอ้าไม่โดนไม่ไปแล้วผมใส่แล้วต่อยหนึ่งสองเป่าไปครับผมเดี๋ยวนี้ แดดอ้อมหลังต่อยโอ้ต่อยดักได้ <laughs> ร้องไห้เรียบร้อยหก kill มาเฮ้ยอยากลองเหรอเฮ้ยเฮ้ยโมโหละกามาโหละกามาหาละเกหรือเปล่ารวบด้วย skill หนึ่งมาจังวันนี้ bomb skill สองยัดเข้าที่บอลเต็มเต็มเฮ้ยเจ็บอยู่เอาเจ็บได้เปล่าเอาเจ็บได้หรือเปล่าล่ะฮึเอามาดิมาดิแดดอุ้ยโดนแดดตกเอ้าบล็อกสวนอะบล็อกสวนอะเอาดิชาร์จอ้าวไม่ออกเกมเฉยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเอามาถึงก็จะซัดเลยเหรอเฮ้ยเบคอลฮะ ulti ได้คนเดียวเหรอ จะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยกบาดว่ะเชี่ยมันปล่อยลูกชิ้นใส่แล้วว่ะลูกชิ้นเหรอลูกชิ้นแล้วกูจีเลยนี่กูจีลูกชิ้นเป็นไง โดนโดนอย่างวันนี้ นี่ไปไหนฮะ โอ้ยโดนบินยับหน้าว่ะอย่างวันนี้อือโอ้โหดึงกลับด้วยเออเฮ้ยนี่กูแหลกดอเอาแค่แตกเฉยอ่าฮะแตกแหลกดออีกว่าเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกันครับตั้งเยอะตั้งแยะทำอะไรกันเนี่ยเผาเลยจังหวะนี้อืมเรียบร้อย เอาเอาแดดตรงแดดตรงมาอย่างนี้ก็โดนดีครับยังเรียบร้อยไปเก้าคิว มามาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเล่นโลว่ะน้องน้องมีคนเล่นโลนี่ไงเจ็ดไดปิดหมากไปเรียบร้อยโดนไปหนึ่งตัว ยิงสามยิงสามใส่หน้าสิบสองคิวครับผม เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มันเถื่อนจังวะเออแถวนี้มันเถื่อนเลยน้องนี่ไงเจอหน่อยเป็นไงเราเฮ้ยใครเถื่อนไม่เถื่อนเจอ ZEZZER หน่อยไหมครับผมยิงใส่หน้าไปอีกหนึ่งที ความหลอกอ้าวอ้าวขอเตยเฉยยารวบหนึ่งมานี่ไง หา skill สามร้อยจังหวะยิงครับผมจะว่าเจ็ดได้ตาม มาดิมาดิเอาแดดต่อยได้เอาสวยดิ ย่ำกำหม่อมไปครับผมลุกขึ้นมา แดดตรง โอ้ยโอ้ยโดนต่อยโอ้ยเอ้าไม่โดนสวย เรียบร้อยมันเหยียบเหยียบไม่โดนนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อืมตึงจัดเลยอืมตึงจัดเลยนะตีไงตึงเหรอตึงเหรอเรียบร้อยโดน ulti ไปยี่สิบ kill ไปกันต่อผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอพี่จับหน่อยครับ ยิง skill สามงัดเลยเฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้ โอ้ ulti เฉยอุ้ยสวัสดีครับผมนี่ไงเดี๋ยวต่อยเฮ้ยต่อยขาได้เอางงดิ รวบหนึ่งรวบหนึ่งมาจังดิบอม skill สองไปครับผมอ้าว แตกเลยทำไมไม่ finisher วะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไม่เท่เลยว่ะยี่สิบเอ็ด kill มาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนี่มัน นี่มันอินวิทนี่โดนมึงโดนกูแล้วอย่าเบียวน้องอย่าเบียวขอร้องเออไม่ใช่ ZEZZER ไม่ใช่ ZEZZER อย่าเบียวครับน้องจับด้วย skill สองมาดิ นี่ไง
แกไม่รอดแน่
อ้าวเรียบร้อยดีอย่างนี้ กี่มาแตกไปดิครับผมยี่สิบสาม kill หลำๆไปจังหวะนี้ ไหนต่อผมเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันโดนว่ะนี่ไงมาแล้วพี่มาช่วยแล้วน้องเออจีไปเลยครับผมจังหวะนี้อุ้ยโดนสองอืมเฮ้ยเจ็บเจ็บอยู่จังหวะนี้เอ้าอะไรวะนี่ โอ้ยโอ้โหโอ้โหแถวนี้มันนัวจังวะแถวนี้มันนัวจังเลยครับผมนี่มันส้มตำปลาร้าบ่ทำไมมันนัวจังเลยจีไปครับผมอ้าวเรียบร้อยแตกนะครับผมอย่างนี้อะไรอู้กลับร่างเดิมกลับร่างเดิม นี่ไงกูบอกถูกทางอ้าวอ้าวเจ็บนะอย่างวันนี้ขา skill สามยิงใส่หน้าป้อมสองต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บอยู่เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเหรอเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแถวนี้มันเถื่อนจังวะหืมหืมแถวนี้มันเถื่อนจังวะอืมไล่ใครมึงไล่ใครน้องนี่ไงบอมที่สองยัดซะเขาที่บอลหน้าเฮ้ยยี่สิบเก้า kill มาดิมาดิไอ้กูยิงชาร์จเลยจังหวะนี้ อะไรครับผมตามตามไม่เลิกมึงตามไม่เลิกมึงโดนนี่ไงกู wall combo ใส่หน้าไปครับผมอืมนี่ไงเอามีคลิป easy ด้วยป่ะเฮ้ย โอ้โห แหลกดอกออกมาครับผมเจ็ดได้มาทางนี้ดีเนี่ยอืมโอ้ยเกือบแตก มีใครเลื่อนโลมีใครเลื่อนโลไหมเมื่อกี้ เจ็ดได้อีกทีหนึ่งหูยอะไรนี่ไงกู้บอมยัดหน้าเลยเจ็บอยู่ครับผมเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง <laughs> ตีมาพอดี มาดิ อยู่ไปไหน มาดิ เฮ้ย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 กลัวอันตีเหรอเฮ้ยนี่ไงโอ้ยใส่ได้ไม่โดนนี่ไงบล็อกต่อยรวบด้วยซากิวหนึ่งเรียบร้อยครับผม แตกไปเลยจังหวะนี้สามสิบสามคิว สวัสดีครับทำอะไรครับเฮ้ยนี่ไง <laughs> ทีเผลออันทีเผลอ เตะก้านคอจังหวะนี้วาบพุ่งชนครับผมหูยเลเซอร์จ่อเลยเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งคิวสามสิบห้า ไปกันต่อผมเฮ้ยเบคอนมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยใจเย็นดิเหล็กดอสวนจ้างวันนี้จับด้วย skill สองอ้าว เล่นใครไม่เล่นมาเล่น ZEZZER นี่ไงกูจับอีกทีนึงนี่แม่งกูจับลม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมอนี่มันไม่จบกับพี่วะเนาะมันไม่จบมันไม่จบว่ะเฮ้ยต่อยดักหน้าให้อ่ะรวบด้วย skill หนึ่งเอามาดิแตกไปอีกหนึ่งตัวสามสิบเก้า kill มาครับผมเฮ้ยสวัสดีครับอุ้ย เอ เอฟ เค หรือเปล่า เฮ้ยทำไมยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆทำไมโดนเรียบร้อยได้ไปอีกหนึ่ง kill เฮ้ยเอ้ยมันจะบินขึ้นมาเหรอ เฮ้ยอย่าห้ามว่าป้าแปงหืมหืมโอ้โหพหนุ่มเสื้อเขียว ยิงยัดหน้าครับผมจะได้ตามโอ้จะได้ไม่โดนแดดต่อย ใส่แดดอ้าวแดดมูนะแดดมูนะรวบด้วย skill เรียบร้อยได้ finisher ไปครับผมสี่สิบเจ็ด kill มาดิเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันไม่ยอมเหรอฮะ เด็กชายพยายามหรือเปล่าในวันนี้แดดอ้อมหลังต่อยเรียบร้อย finisher ไปอีกหนึ่งครั้งครับผมสี่สิบเก้า kill มา kill สุดท้ายเฮ้ยนี่มันนี่มันซูเปอร์ไซย่าโซโกคูบ้างเฮ้ย รวบเลย skill สองอ้าวปิดฉากแบบหล่อๆเท่ๆครับผม ไอ้โอ้โห ชอบ skill สองมากเลยห้าสิบ kill ครับผมมาแล้วมากดรับ emote มาได้เลยอืม for you emote for you เหรอนี่มัน emote สั่ง stand หรือเปล่าวะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยหัวเขียวอะไรหัวเขียวหืมหืมอยากยออยากอยากได้พี่จัดให้เอาเรียบร้อย เออนี่ไงอะไรอะไร เรียบร้อย